สนับสนุนโดย ตูมเดียว เขียวทั่วปัตตภีต้องตูมเดียว
และแม็กวันเปิดตาดอกออกเห็นเห็นให้กับพืชทุกชนิด ต้องแม็กวันผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สถานที่แห่งนี้บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่ามันร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นภาพนี้แล้วอยากไปนะอาจารย์อยากไป
อยากไปครับ หลายคนนะครับ ผมเชื่อว่าฟังรายการดูรายการนี้ คุณอยากจะไปสัมผัสกับธรรมชาติ
อืม
เพราะว่าช้างเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในป่าเขาไม่ได้อยู่ในบ้านเขาอยู่ในป่า
ครับ
เขาไม่ได้มาอยู่เดินขายกล้วยขายอ้อย แล้วก็เดินร้อนๆนะซึ่งมันเป็นการทรมานเขาฉะนั้นทางการเนี่ยก็จะคิดอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะให้คนที่เอาช้างมาเร่ร่อนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยกลับไปอยู่ในถิ่นเดิมของเขา
อืม ครับ
กลับสุรินทร์ไม่ได้มันไกลรถกว่าจะไปถึงไกลมากก็มาเมืองกาญเมืองกาญก็อยู่ไม่ไกลแค่ร้อยกิโลถ้าคุณไปสุรินทร์เนี่ยก็ห้าหกร้อยกิโลมันก็เสียค่าสูงเยอะเพราะช้างตัวหนึ่งคงไม่เดินกลับนะครับ
อืม ครับ
<laughs> ก็คงจะต้องใช้รถมันก็ต้องเสียเวลาเขาเลยมาสร้างปางช้างนี่ไงฮะ
อืม
ที่เราเรียกว่าปางช้างให้เกิดธรรมชาติที่เกิดความรู้สึกในสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่อย่างธรรมชาติ
และอีกสิ่งหนึ่งนะที่ที่ผมชอบมากเลยที่กาญจนบุรีเนี่ยถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีป่าที่อุดมสมบูรณ์มากนะอาจารย์
เยอะมาก
เออ
คุณแม่ครับ
ครับ
กาญจนบุรีนี้มีพื้นที่เป็นอันดับ สาม
อืม
รองจากหนึ่งเชียงใหม่
ครับ
สองนครราชสีมาสามกาญจนบุรี
อืม
สี่สุราษฎร์ธานีนี่คือเมืองที่มีป่าเยอะมาก
ครับ
ฉะนั้นเราจึงอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เห็นเรามาดูภาพนี้ น้องก๊อฟเขาถ่ายภาพ
ภาพนี้มันสดชื่นมากอาจารย์อืม
เก๋นะ ภาพนี้เก๋นะ เขาจะถ่ายภาพตรงโดยที่ไม่มีช้างแล้วช้างอาจจะไปกินอะไรแล้วแต่เขาอยากจะให้เห็นว่าถ้ามาที่นี่ท่านจะได้พบกับอะไร
อืม
ธรรมชาติที่เกิดขึ้นหรือว่าสิ่งปลูกสร้าง
ครับ
ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อให้คนไปได้ใกล้ชิดไม่ใช่หลังคามุงกระเบื้องไม่ใช่หลังคามุงสังกะสีแต่เป็นการมุงจากที่ได้จากธรรมชาตินั่นเองนะครับ จากเนี่ยจะอยู่กับประเทศเราเนี่ยมาตั้งแต่ประมาณพันปีแล้วเมื่อก่อนก็เราใช้พวกหลังคาจากหลังคาหลังคาจากหลังคาปาล์มหลังคาใบมะพร้าวมุงแฝกต่างๆนะครับ
มุงแฝก
ภาพนี้เราต้องการให้เห็น convergence กับทางด้านตรงเขาก็ทางด้านซ้ายนี่นะฮะ ก็จะมีการ balance กับบ่อน้ำนี้แล้วก็ไปยังจุด balance ก็คือการได้ point interest ก็คือจุดที่เราอยู่ไกลออกไปแล้วเห็นภูเขาอยู่หลังเราก็จะมี
อืม
curve ต้นไม้ เเพราะว่ารายการนี้คุณแม็กปรารถนา ที่จะให้ผมได้นำเรื่องราวมาสอนเยาวชนด้วยนะฮะฉะนั้นมันก็ได้อย่างใจแหละนะฮะ
ไมาแต่พูดง่ายๆว่าอาจารย์ครับอย่างอย่างที่กาญจนบุรีเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกับหรือว่าอาจารย์เองได้นำเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโบราณสถานหรือว่าเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มันเยอะมาก
เยอะมาก
นะครับมันก็ไม่ไกลด้วยอยากให้ คุณผู้ชม
มีอ่างเก็บน้ำมากที่สุด
อืม
อ่างศรีนครินทร์นะอ่างวชิราลงกรณ์นะอ่างต่างๆเยอะแยะเลยนะและยังมีอะไรเงี้ยน้ำตกมากที่สุดน้ำตกแม่ขมิ้นน้ำตกห้วยแก้วน้ำตกไอราวัณเยอะแยะ
ครับ
อ่างเก็บน้ำเยอะน้ำตกเยอะภูเขาเยอะป่าเขาเยอะมีโรงละครของท่านมุ้ยมีสังขละบุรีของท่านอุตมะเยอะแยะเลยนะครับซึ่งเราก็จะไปเที่ยวกันแต่ภาพนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
เป็นภาพที่ผมเห็นว่าเขาฉลาดในการที่จะถ่ายมาให้เห็น
สวยมาก
ว่าเป็นยังไงนะอีกภาพหนึ่งนะครับไปอีกภาพหนึ่งนะครับภาพนี้เจาะจงให้เห็นคชาธานเอาประทานโทษครับให้เห็นช้าง
ครับ
ช้างซึ่งดูที่เขาจะดู ซูบๆนะ
อืมอาจารย์
เห็นเลยว่า ช้างที่นี่เนี่ยถึงแม้จะเลี้ยงอย่างไรก็เหมือนมนุษย์อะอย่างผมเนี่ยเริ่มเหี่ยว เพราะผม
ยังยัง
เพราะผมเพราะเพราะผมครบแปดสิบสี่ไปแล้วเมื่อวันวันที่สองกรกฎาคมผมก็เริ่มเหี่ยว
ยัง ยังอาจารย์ยังครับ
นั่นคือมนุษย์ที่เหี่ยวอาจจะปกปิดเอาไว้ไม่ให้เห็นนะครับแต่ช้างก็เหมือนกันเซลล์ต่างๆของร่างกาย เขาไม่ได้มีการสเต็มเซลล์เขาไม่มีการฉีด
อืม
เขาไม่มีการฉีดอย่างคนที่แก่แล้วอยากสเต็มไม่ได้ไปเกาหลี
ไม่ได้ไปเกาหลี
ช้างก็เลยเป็นฉะนั้นก๊อฟเขาก็ถ่ายมาให้ดูว่าพ่อครับ ถ้าไปที่นี่มีอยู่อย่างที่ปลงสังขาร
ใช่อาจารย์จริงๆ
ต้องนั่งปลงสังขารนะพ่อนะพ่ออาจจะปลงสังขารที่ทำไมเขาถึงได้เชื่องช้ากว่าเขาจะยกมาช้าเหลือเกินภาพเราไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวเป็นภาพนิ่งเพราะเราต้องการจะถ่ายภาพให้เด็กเห็นว่านี่คือภาพนิ่ง
อืม
แต่พ่อครับผมเห็นแล้วผมสงสาร
อืม
ผมอยากมาอีก เขาบอกผมจะไปเองโดยไม่ไป Transformer นะ Transformer พาไปแล้วครั้งนี้แต่คราวหน้าเราจะไปด้วยกันนะวันเกิดผมก็อาจจะไปทำที่นี่
อืม
อะไรต่างๆเป็นความคิดของเขาเป็นความคิดที่ว่าถ้าคนไม่ประสบอาจจะไม่รู้อาจจะเหม็นขี้ช้าง
ครับ อืม
อาจจะไปรู้สึกสกปรก dirty นะมีโคลนมีตม
ใช่อาจารย์
แต่ถ้าคนเข้าไปลึกๆของจิตใจจะรู้เลยว่าทำไมช้างแก่ซึ่งยังไม่ตายแล้วเขาเอามาไว้ที่นี่นั่นเองนะครับ
คือคุณผู้ชมเองอาจจะเคยไปชมนะครับการแสดงของช้างต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเพราะนั่นคือช้างที่กำลังอยู่ในวัย
ใช่
ที่สามารถที่จะ ทำอะไรได้เยอะนะครับแต่ถ้าเรามามองย้อนกลับว่าวันหนึ่ง
ใช่สนุกสนาน ย้อนกลับ ครับเขาก็ต้องเป็นอย่างนี้
เขาก็ต้องมาเป็นอย่างนี้
ใช่
เหมือนคนนะจ๊ะ
ครับ
โอ้โหเนี่ย
ผมถามหลายคนว่าถ้าจะไปเที่ยวระหว่างช้างแก่กับช้างหนุ่มนะฮะคนอายุมากมักจะมาที่ช้างแก่หมด
อืม
ถ้าเป็นเด็กๆก็จะไปช้างหนุ่มหมดก็เป็นเรื่องของวัยนะฮะของการที่เขาจะสัมผัสกับสิ่งที่ต้องการไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับไปดูอีกภาพหนึ่งเรามีภาพอยู่มากๆนี่เขาถ่ายอีกมุมหนึ่งนะฮะของช้างที่จะเข้ามาสวนเสเฮฮากับคน
ครับ ครับ
คนที่อยู่ใกล้ชิดแต่คนนั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตราย
ครับ
เราก็อยู่บนบนบนแคร่บนอะไรต่างๆที่เขาทำขึ้นที่ปาง
ทริปนี้ไปกันเยอะไหมครับอาจารย์
สื่อมวลชนทั้งหมดรถทั้งหมดสิบห้าคัน
โอ้โฮ
สื่อมวลชนก็คันละสี่คนก็ก็ออกจะเยอะหน่อยไทยรุ่งเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอย่างนี้
อืม
เขาอยากจะให้คนทั้งประเทศไทยได้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยสร้างรถได้นะ และสร้างรถแล้วเหมือนกับต่างประเทศได้นะ
ครับ
ราคาถูกกว่ามากนะ
สมรรถนะ
อ่าเหมือนกันใช่
ต่างๆนานาเหมือนกันแต่ราคาถูกกว่า
ถูกกว่าเยอะเพราะว่าถ้าจะเป็นรถต่างประเทศในลักษณะของ Transformer เนี่ยคันละสี่ล้าน
อืม
นะหรือว่า Land Rover เราก็ไม่อยากพูดนะ Land Rover รถจิ๊บเนี่ยพวกนี้แพงทั้งนั้นแต่ Transformer นั้นก็เป็นรถที่สร้างโดยคนไทย
ครับ
เราเป็นคนไทยเงินทองไม่รั่วไหลคนไทยเป็นคนสร้างคนไทยใช้
อืม
คนไทยได้เงินคนไทยให้เงินแก่รัฐแล้วก็เป็นสิ่งที่พอพอควรก็เขาก็เลยเดินทางวันที่เขาไปเนี่ยเป็นวันที่ผมกำลังป่วยพอดี
อืม
ผมก็เดินทางไปเหมือนกันเข้าโรงพยาบาลเอง วันนั้น
หมายถึงว่าอาจารย์เดินทางเข้าโรงบาล
ผมเดินทางเข้าโรงพยาบาลเขาเดินทางไปปังเพราะเขารู้ว่าผมไม่สบายเขานี่ร้อนใจมากเหมือนกันผมก็บอกไม่เป็นไรเพราะพ่อมาได้เพราะแท็กซี่มาได้อะไรได้
อ๋ อ
ปรากฏว่าเขาก็ไม่สบายใจนะก็พยายามบอกอยู่ตลอดเวลาให้พ่อดื่มน้ำให้พ่อพักผ่อนให้พ่อไปหาหมออะไรต่างๆเป็นความผูกพันระหว่างลูกกับพ่อไปอีกรูปหนึ่งนะครับไปอีกรูปหนึ่งเราอยากให้เห็นช้างที่ทำกิจกรรมกันในระหว่างที่เราอยู่ตอนนี้ช้างเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีแอ่งน้ำอย่าลืมว่าช้างชอบแอ่งน้ำมาก
ครับ อืม
วันที่เราไปเนี่ยร้อน
อืม
ช้างเขาก็ร้อนเหมือนกันนางที่เหี่ยวย่น นะฮะงวงที่ยืดมาได้ไม่หนาไม่มากนัก อาจจะยืดด้วยความเชื่องช้ามันก็เหมือนมนุษย์เรา ที่เรา จะมีความเชื่องช้าลงเมื่ออายุมาก
อืม
นอกจากผมจะอาจจะไม่เชื่องช้าเท่าไหร่เพราะผมจะเดินเร็วไงคือพยายามที่จะสวนกับอายุ <laughs> ไม่อยากให้ใครมาบอกคุณธรแก่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่อีกอีกเยอะครับอาจารย์ยังอีกเยอะอีกนานครับอีกนานมากๆครับเดินกับอาจารย์นี่ผมเดินไม่ทันนะคุณผู้ชมบอกเลย
ใช่ไหมฮะ ก็พยายามพยายามครับ ภาพนี้เนี่ยถ้าคุณแม็กถามผมว่าถ่ายทำไม คุณแม็กก็ตอบเองได้อะถ่ายทำไม
<laughs> ภาพนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าจากความรู้สึกผมนะอาจารย์หนึ่ง คืออยากให้เห็นความสมบูรณ์ของป่าสองก็คือแม่น้ำลำธารที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยและสามกิจกรรมของช้างที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้อีกกี่วันเนี่ยเขามีกิจกรรมที่จะมาทำร่วมกันตรงนี้มันเป็นความสุขนะอาจารย์
ใช่ ถูกต้องเลยครับคุณแม็กพูดถูกเหมือนเหมือนกับสิ่งรวมภาพรวมก็คือว่ากิจกรรมที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันเกิดความสุขของเขา
เออ อืม
ที่สร้างความสุขให้กับคนที่เห็น
อืม
คนที่ไปชม เราก็จะได้เห็นเขามีความสุขเราก็จะเห็นความสุขแต่เขาฉีดน้ำหรือว่าพ่นน้ำไม่ได้ไกลแล้ว
ครับ
ไม่เหมือนตัวที่หนุ่มๆ
อืม
เขาก็อาจจะออกมาพ่นน้อยๆอะไรต่างๆเนื่องจากว่ากำลังลดน้อยลงไปแล้วก็กลายเป็นช้างที่หมดสภาพกับการที่จะใช้งาน
อืม
มีมีผมนี่แหละที่ยังมีคนใช้งานอยู่นะครับผมก็ยังใช้อยู่
อีกแล้ว
ถึงยังไงก็ไม่ยอมจากผมยังไงผมก็อยู่กับท่านนะครับท่านก็ดูรายการเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกผมรับผิดชอบเที่ยวทั่วไทยคนนี้เที่ยวไทยทั่วโลก
บอกเลยบอกได้เลยว่าอาจารย์อาทรยังจะต้องใส่เสื้อผ้าสวยๆให้คุณผู้ชมได้ชมอีกนานเลยทีเดียวแล้วครับ
ครับ มาดูช้างรูปนี้นะครับช้างรูปนี้นี่ได้ความหมายมากที่ก๊อฟเขาถ่าย
<laughs> ครับ แต่ตัวนี้ดูสมบูรณ์มากเลยนะครับอาจารย์
เขาจะเห็นคนเลี้ยงกับมันเนี่ยผูกพัน
อืม
ช้างมันจะผูกพันกับคนเลี้ยง คุณรู้ไหม ช้างล้มทุกครั้งหรือว่าช้างตายเนี่ยคนเลี้ยงเนี่ยนะจะนอนไม่หลับไปเป็นเกือบเดือน
อื้อฮือ
ที่เขาผูกพัน
ผูกพัน
เขาบอกว่าเขาเคยพูดกับผมนะว่าอาจารย์เชื่อไหม ผมมีลูกสามคน ลูกผมจากไปเรียนหนังสือที่เมืองที่เมืองนอกอะไรต่างๆผมยังไม่เสียใจเท่าช้างผมล้มเลย
อืม
เขามันเป็นความผูกพัน ที่สุรินทร์มีช้างที่งายาวมากที่สุดในประเทศไทยเขาก็ปลูกเรือนให้มันอยู่
ครับ
และข้างเรือนนั้นก็เป็นที่อยู่ของเขาเขานอนแล้วไอ้ช้างก็เอางวงเนี่ยเข้ามาล้วงตับไตไส้พุงเขาเล่นกับเขาเหมือนก็ยังเล่นอยู่แต่เอามาล้วงนั่นคือความผูกพันระหว่างควานช้างกับตัวเขา
อ๋อ อืมอืม ครับ อยู่ด้วยกันเลยนะอาจารย์อืม
เป็นการผูกพันกัน เขาต้องนอนนอนบนแคร่แล้วก็เป็นบ้านแต่ช้างอยู่ในโรงแต่ก็มีหน้าต่างที่ให้ช้างเนี่ยล้วงได้เอางวงมาโดนที่
ครับ อืม
หน้าที่แก้มไปโดนที่อวัยวะเพศอะไรต่างๆก็ มันก็เป็นการแย่กันอ่ะสนุกสนานกันว่าเขาจะอยู่ด้วยกันด้วยความผูกพัน
ครับๆอืมๆ
ภาพนี้อยากจะให้พวกเราทุกคนบอก การถ่ายภาพภาพนี้ผมบอกตรงว่าสุดยอดเลย
สวยมากบาลันซ์มากด้วย
ให้อารมณ์ ให้อารมณ์นะ
ครับ
balance ทั้งต้นไม้สองต้นและคนที่นั่งอยู่ซึ่งอาจจะสั่งสอนมันก็ได้อย่างนั้นนะอย่างนี้นะอย่างนั้นนะมันรู้ความ เป็นช้างตัวนี้อายุอายุขอโทษทีเกินสี่สิบนะฮะจะห้าสิบแล้ว
แต่ดูเขายังสมบูรณ์นะอาจารย์อืม
เขาดูสมบูรณ์นะครับยังไม่พร้อมแต่การถ่ายภาพนี้เนี่ยเป็นการถ่ายภาพที่ ก็เขาบอกผมตั้งใจนะพ่อ ที่จะให้เห็นบรรยากาศให้เห็นอารมณ์ของคนที่อยู่ด้วยกันระหว่างช้างกับคน
อือฮึ
ถ้าเราถ่ายภาพเป็นเราก็ควรจะถ่ายภาพอย่างนี้บ้าง เป็นสิ่งที่ผมอยากบอกเด็กๆถ้าท่านได้การบ้านจากครูบาอาจารย์ว่าต้องไปในครั้งนี้จะอะไรบ้างนั่นคือสิ่งที่ท่านต้องทำกลับมาครับ
นะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับนะครับ วันนี้เรื่องราวต่างๆ หรือว่าการท่องเที่ยวอาจจะดู ไม่ค่อยร่าเริงสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าสถานที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นช้างของช้างแก่นะ
ใช่
แต่ว่าเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักเอาละครับ
ใช่
คุณผู้ชมครับ เราพักกันสักครู่ดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูภาพกันต่อนะครับ แล้วก็เดินทางกันต่อดีกว่าว่าที่นี่จะมีอะไรให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกครับ พักกันสักครู่ครับ
ครับครับ
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M
และตรึม รากเยอะ รากใหญ่ รากแข็งแรง ฟื้นตัวไว สมบูรณ์เต็มที่ ต้องตรึม ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก